กับการคุยนะ อันดับที่ แปด ครับเป็น Tozo Tonal Fit ครับ เป็นหูฟัง earbud นะ ที่แบตอึด สิบ ชั่วโมง กันเหงื่อกันฝนเคสมีหน้าจอนะครับ ไมค์ก็ชัดด้วยเบสก็หนัก ข้อเสียรุ่นนี้คือจะเป็นหูฟังที่ไม่เหมาะกับการเล่นเกมครับ ถ้าหาหูฟัง earbud ไว้ดูหนังฟังเพลง แบบแบตอึดเบสหนักครับ Tonal Fit น่าเล่นมากครับ ราคาอยู่ใน rate ไม่ถึงพัน อันดับที่ เจ็ด ครับเป็น Baseus เอ็ม เอ สิบ ครับ จุดเด่นของเขาคือเป็นหูฟังที่ใส่แน่นกระชับไม่หลุดง่ายนะครับตัดเสียงรบกวนได้ดี สิบแปด เดซิเบล ใช้งานได้ สิบ ชั่วโมง รวมเคส หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ไมค์ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ข้อเสียผมว่ามันน่าจะเป็นหูฟังที่มันค่อนข้างหนักครับ เพราะว่าเคสมันโตมากๆนะ หนักนิดนึงนะครับ อันดับที่ หก ครับเป็น iSuper เอ เอ็น ซี Edition นะครับ เป็นหูฟังขายดีตัวหนึ่งเลยนะ ที่ไมค์หกตัวคุยชัดมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีกันเหงื่อกันฝนได้ครับ ถ้าหาหูฟังแบบใช้งานโอเค เน้นไมค์ในราคาไม่ถึงพันครับ แนะนำตัวนี้เลย iSuper เอ เอ็น ซี Edition นะครับ ข้อเสียตัวนี้คือมันเป็นบลูทูธรุ่นเก่า ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็หูฟังค่อนข้างจะใส่แน่นนิดนึงนะสำหรับคนหูเล็กนะครับ อันดับที่ ห้า เป็น Ugreen HiTune เอส สาม ครับ ตัวนี้เป็นแบบ clip-on ที่ใส่สบายครับ ราคาไม่ถึง สี่ร้อย นะ ใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งครับ ถ้าใครหาฟังไว้ดูหนังฟังเพลงแบบชิลๆครับ ตัวนี้โอเคเลยนะ ข้อเสียตัวนี้คือไมค์ไม่ค่อยโอเคครับ ไมค์ไม่ work เนาะ ถ้าไม่เน้นไมค์ตัวนี้ถือว่าน่าเล่นมากๆครับ อันดับที่ สี่ ครับ SoundPEAts ที สาม Pro ตัวนี้ผมว่าเป็นหูฟังคุ้มค่าใน rate ราคาไม่เกิน ห้าร้อย ครับ ไมค์สี่ตัวคุยรอด แต่เสียงรบกวนได้ สามสิบห้า เดซิเบลนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมง รวมเคส ยี่สิบแปด นะ ข้อเสียตัวนี้เนี่ย ถ้าคุณเปิดเสียงดัง เปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยจะเหลือประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ราคานี้คุ้มมากๆ อันดับที่ สาม ครับ เป็น Huawei FreeBuds เอส อี สาม ครับ เป็นหูฟัง earbud ที่ใส่สบายนะ ใช้งานต่อเนื่องได้ เก้า ชั่วโมง รวมเคส สี่สิบสี่ นะครับ ไมค์สี่ตัวฝั่งละสองคุยรอดนะ ถ้าคุณหาหูฟัง earbud ที่ใส่สบาย แบตอึดไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วคุยศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้น่าเล่นนะครับ ข้อเสียของหัวเว่ยก็คือเป็นหูฟังที่ไม่มีโหมดเกมนะ ไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับ อันดับที่ สอง ครับ เป็น Baseus เอ็ม ซี วัน เป็นหูฟังที่ผมใช้บ่อยมากๆครับ มันเป็นหูฟัง clip-on ที่ใส่สบายที่สุด คือเป็นหูฟังที่ใส่สบายสุดที่ผมเคยลองมาแล้วอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้ไมค์มาสี่ตัวคุยรอดนะครับ เป็นแบบปุ่มกดควบคุมง่ายอีกนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝน ไอ พี ห้าสิบเจ็ด นะ โดนน้ำได้สบายใจครับ ใช้ได้ทุกกิจกรรมเลย ข้อเสียหูฟัง clip-on แบบแบบตัวนี้อ่ะคือมันจะไม่สู้เสียงดังครับ ถ้าใช้งานที่เสียงดังมากๆ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ครับ อันดับที่หนึ่งครับก็คือ Soundcore อาร์ ห้าสิบ ไอ เอ็น ซี ครับ มันเป็นหูฟังคุ้มค่าใน rate ไม่เกินพันอ่ะ ไมค์สี่ตัวคุยรอดใช้งานได้ สิบ ชั่วโมงสูงสุด แต่เสียงรบกวนได้ สี่สิบสอง เดซิเบลนะครับ ต่อได้ สอง เครื่องนะครับ แล้วตัวเคสเป็นที่วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ส่วนตัวผมตัวนี้อ่ะค่อนข้างดีมากๆนะใน rate ไม่ถึงพัน ข้อเสียเขาคือเป็นหูฟังแบบ in-ear ที่ค่อนข้างจะใส่ไม่ค่อยสบายมากสำหรับบางคนนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจรุ่นไหน